ข้อ ยี่สิบห้า เศษส่วนจำนวนหนึ่งเมื่อมีค่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเป็น สองส่วนสาม เศษส่วนจำนวนนั้นตรงกับข้อใด ข้อ หนึ่ง แปดส่วนสิบห้า ข้อ สอง ห้าส่วนเก้า ข้อ สาม ห้าส่วนแปด และข้อ สี่ สี่ส่วนเก้า อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ข้อนี้เขาบอกอะไรเอ่ย โจทย์กำหนดว่าอะไร สังเกตว่าโจทย์ให้ข้อมูลมาเป็นคำพูดถูกไหม หน้าที่ของน้องก็คือต้องแปลคำพูดเหล่านี้ให้กลายเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เอามาใช้คิดต่อได้นั่นเอง อ่ะ มาดูพร้อมกันเขาบอกว่าเศษส่วนจำนวนหนึ่ง สมมุติให้พี่ให้กำหนดว่า อ๋อ มันคือ x แหละ จริงๆ เวลาน้องกำหนดตัวแปรน้องกำหนด ไม่ว่าเขาจะบอก เฮ้ย เศษส่วน อันนั้นเป็นเศษส่วนเป็นทศนิยมอะไรอย่างเงี้ย น้องสามารถตั้งมันเป็นตัวแปรได้หมดเลยถูกปะ พี่กำหนดว่า อ๋อ เศษส่วนที่จำนวนนั้นอ่ะ พี่ให้เป็น x เขาบอกว่าเมื่อให้ค่าเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงเอ่ย สมมุติอันนี้พี่เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะ จะได้ดูเข้าใจง่ายๆ แล้วไปพร้อมกันเร็วๆเลย คือ สมมุติเมื่อมีค่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าจากเดิมของมันอะคือ หนึ่งร้อย ถูกไหม เพิ่มเป็น ยี่สิบ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สังเกตเปอร์เซ็นต์คือเทียบกับ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ แต่เรามี x เพราะฉะนั้นเทียบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้บัญญัติไตรยางศ์ของเราคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย x ถูกไหม พี่ให้มันคิดง่ายๆ พี่ก็จะออกมาในรูปของ อันนี้เอาอะไรหารได้เอ่ย เอา สองหารได้ไหม สอง หกสิบสอง สอง ห้าสิบ พี่ก็จะได้แล้วว่า อ๋อ เมื่อเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ x ของเราตรงนี้จะกลายเป็นอะไรนะ จะกลายเป็น หก ส่วน ห้า x นั่นเอง โอเคไหมคะ พี่เขียน x ตรงนี้นะ แล้วพบว่าเขาถามว่า ค่าเมื่อเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเป็น สองส่วนสาม ถูกไหม อ่ะ เขาบอกใบ้มาแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเรากำหนดว่าเศษส่วนอันนั้นเป็น x เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น หกส่วนห้า x ถูกไหม มีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม เราก็ได้สมการสุดท้ายว่า หกส่วนห้า x เท่ากับ สองส่วนสาม แก้สมการน้องเคยรู้แล้วว่าถ้าเกิดข้างซ้ายอยู่ตรงเนี้ย เป็นหารก็ต้องย้ายขึ้นไป คูณ คูณอยู่ก็ต้องย้ายไป หาร น้องจะได้ว่า x เท่ากับ สองในสาม คูณกับอะไรนะ ห้าส่วนหก ถูกไหม ก็ได้เป็นเท่าไหร่ มีอะไรตัดกันได้ไหม สอง ถูกไหม สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก กลายเป็น ห้า ส่วน สาม คูณกับ สาม เป็น เก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า อ๋อ เศษส่วนนั้นอ่ะ ของเราก็คือ x ถูกไหม เท่ากับ ห้า ส่วน เก้า ตรงกับช้อยข้อ สอง สรุปนะ โจทย์ข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนทศนิยมหรือค่าแปลกอะไรก็แล้วแต่ถ้าน้องไม่รู้ค่าน้องตั้งตัวแปรขึ้นมาเป็น x ก็ได้อะ แล้วก็ทำตามที่โจทย์บอกคือเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ หนึ่งร้อย ก็กลายเป็น หกส่วนห้า x ถูกไหม ทีนี้เมื่อเทียบกับ หกส่วนห้า x เขาก็บอกว่า อ๋อ มันจะมีค่าเป็น สองส่วนสาม เขาก็เลยอยากรู้ว่า อ๋อ และ x นั้นน่ะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะคำนวณออกมาว่า x เท่ากับ ห้าส่วนเก้า ซึ่งตรงกับช้อยข้อ สอง นั่นเอง